สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็ไปในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่20 ค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะแนวทางของปู่สามเงา แรกนี่ค่ะแสดงว่าเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์
ก็ขอเจริญพรเลยเบิ่งแล้วรวยและ FC ที่ติดตามเบิ่งแล้วรวยเนาะแต่ดูฟัง พระอาจารย์ฟังหลวงพ่ออยู่นี่เนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะปล่อยหวยลาว
ค่ะ
เลขฝันให้แก้มือ
ค่ะ เอาเลขฝัน
วันนี้
เลขฝันเหรอคะ
จะปล่อยเลขฝันให้แก้มือกัน
เออโห ค่ะ
ให้ตีกันเอาเองนะ
ค่ะ
หลวงพ่อจะตีให้เลขเดียว
ค่ะ
หลวงพ่อจะตีให้หมายเลขเดียวนะ
ค่ะ
ก็ ช่วยกันตีใครจะเอาตัวไหนก็แล้วแต่นะฝันสั้นๆนะ
ค่ะ
ฝันสั้นๆก็ไม่ยาวแล้วก็จะปล่อย เลข คำนวณคู่ก็เลขฝันไปอีกสองหมายเลขก็น่าจะทั้งหมดก็น่าจะ5-6 หมายเลขอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ตอนแรกว่าจะปล่อยแค่6หมายเลขนะพอดีมันมาฝัน
ค่ะ
ก็เลยปล่อยไปด้วยกันเลยเนาะ
ค่ะ
ไปด้วยกันเพื่อจะเอาไปแก้มือเห็นมาที่แล้ว 42ไม่เอามันเจ็บกระดองใจมาก
ค่ะ
มันปึ๊ก <laughs> อันนี้ก็จะเอา พร้อมแล้ว FC ก็เบิ่งรวยไปช่วยกันตีนะ
ค่ะ
เขาก็ฝันว่าไปไหนก็ไม่รู้นะก็ไปคล้ายๆตลาดหรือคล้ายๆบ้านคนตรงไหนสักอย่างเลยนะ
ค่ะ
ไปเจอไอ้ถังที่เขาขังปลาแบบโบราณนะ
ค่ะ
ถังกลมๆเห็นตามในตลาดเคยเห็นถังกลมๆไหม
ค่ะ
ถังสังกะสีกลมๆใหญ่ๆที่เขาเจาะฝารูพุนๆนะ
ค่ะ
เดินไปเดินแล้วก็ เอ๊ะไปเจอถัง ไปเจอถังก็เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ไปชะโงกดู โอ้โหปลาช่อน ครึ่งถังเลยอะ
โอ้โห
ไม่มีน้ำสักหยดเลยนะ
ค่ะ
นอนซ้อนกันตัวดำมืดหมดเลยนะ
ปลา
โอ้โห
ปลามันตายหรือยังคะอาจารย์
ปลาเป็นทั้งนั้นเลยดิ้นกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกแต่หัวไปทางเดียวกันหมดเลย
โอ้แต่ไม่มีน้ำ
ตัวไล่ๆตัวเท่าๆกันทั้งนั้นตัวเป็นกิโลกิโลเลยขนาดแขนขนาดแขนเลยนอนหัวเรียงกันเป็นแถวเลยเหมือนซ้อนกันเลย
โอ้โห ค่ะ
นะ ก็อาจารย์ก็ ก้มลงมาดูโอ้โหปลาช่อนทั้งนั้นเลยนี่ว่าไม่มีปลาอะไรปนเลย
ค่ะ
ก็ สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยโอ้โหทำไมฝันแบบนี้วะเนี่ย ไม่ต้องให้ใครตีเลยนะตีเลย08เลยนะ
08เลยนะคะอาจารย์
08เลยนะ
ค่ะ
แค่ตีแค่นี้เลย08กับ88เลยนะ
ค่ะ
ให้088เลยนะ
088นะคะ
หมายเลขเดียวเลยนะ
ค่ะ
ตัดเล่น ตัดเล่น08 88แค่นี้เอง
ค่ะ
แต่ใครตีไปได้เป็นอย่างอื่นพระอาจารย์เคยถูกนะ08เนี่ยเห็นฝันเห็นแบบนี้แต่นั้นมันมีปลาช่อนน้อยปลาช่อนใหญ่ไงออก089ไงพระอาจารย์ซื้อ088แบบนี้ออก089มันมีตัวใหญ่ตัวเล็กไง
อืม ค่ะ
ออก089
ค่ะ
ถูกนะถูก88ถูก 08
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
ก็ มีแค่นั้นใครจะตีเป็นอะไรก็แล้วแต่นะพระอาจารย์ตีให้แค่นั้นใครจะไปตีหามได้แต่มันไม่มีตายสักตัวเลย
ค่ะ
แต่ตัวเท่ากันหมดเลยแล้วก็หัวไปทางเดียวกันด้วยนะ
อืมค่ะ
ไม่มีเลยไม่มีน้ำ
ค่ะ
อาจารย์ก็ว่า ฝันตี 5นี่มันค่อนข้างจะมาเนี่ยแม่นนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเลขคำนวณไปด้วยเนาะ
ค่ะ
ไอ้เลขนี่ก็ตัดไปเลยนะตัดไป88นะ
ค่ะ
กับ08ก็แค่นั้นแหละนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเลขคำนวณที่หน้ามาให้เลขคำนวณไป2เลขนะ
ค่ะ
2เลขนะก็มี258
258ค่ะ
271
271ค่ะ
ตัดเล่น2ตัว
ค่ะ
77
77เหรอคะ
77 77ล่าง
ค่ะ
77ล่าง121บน
121บนค่ะ
1ไม่ใช่พูดผิด21บน
21บนค่ะ
57
57ค่ะ
ล่าง
57ล่างค่ะ
ให้แค่นี้พอ
ค่ะอาจารย์
มันก็มี57นะ
ค่ะ
57เนี่ยให้ข้างล่าง77ให้ข้างล่าง
ค่ะ
2 2 1ให้ข้างบนนะ
ค่ะอาจารย์
มีให้ข้างบนก็88นี่ก็น่าจะให้ข้างบนนะ
ค่ะ
08นี่น่าจะอยู่ล่างแล้วแต่ใครจะพิจารณาซื้อเอาเองนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ฝันพระอาจารย์ก็จะปล่อย2หมายเลขเนี่ยปล่อย258กับ271เนี่ยนะ77กับ21เนี่ย
ค่ะ
ก็58ก็58ที่ถ้าไม่ฝันนะ
ค่ะ
ลง58ไปเบอร์ได้
58นะคะ
เนี่ย58
ค่ะได้ค่ะพระอาจารย์
แต่ว่าถ้าไม่มาเลขฝันเลขคำนวณไม่77ก็27ไม่77ก็112นี่ต้องเข้านะ
ค่ะ
ลงได้ตังค์กินขนม
ค่ะ
มั่นใจเลยโอ้ หวยที่เราปล่อยออกไปนี่โอ้โห โคตรดังเลยเนาะ29นี่ดังเป็นพลุเลยหาไม่มีมั้งนะ
<laughs> ค่ะ
มันไปเจอกันหลายคนเลยเจอเซียนดังๆดังๆทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อค่ะพระอาจารย์
ปล่อยไปเจออะไรตัดสิทธิ์ช่าง ไม่สายเข้ามาเลย
โอ้มิน่าเสียงมันหายไปช่วงหนึ่ง ค่ะ
มีสายเข้ามา
ค่ะพระอาจารย์
วันนี้ก็มีแค่นี้นะ
ได้ค่ะพระอาจารย์
ให้ FC ใครจะชอบตัวไหนก็เลือกเล่นเอานะ
ค่ะ
เลือกซื้อเอา ชอบตัวไหนรักตัวไหนตรงใจก็ทุ่มเลยนะไม่ตรงใจแล้วจะ รักชอบของใครก็จะซื้อของใครก็แล้วแต่นะก็ติดตามเบิ่งแล้วรวยไปฟังก็ไปเนาะกดไลค์กดแชร์ให้กัน
ค่ะ ค่ะ
จะได้มีกำลังใจนะ
ค่ะ
มีกำลังใจทำงานก็ขอให้ FC ทุกคนมีกำลังใจกันเงินทองไหลมานะจาริตีเลยเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
ก็ขอให้มาทำงานมีความสุขกับการทำงานเลยรถอีแตนมา5
ค่ะ
คันซ้อนเลยนะเสียงกระหึ่มเลย เอาแค่นี้ก็นับนะเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการค่ะ
ขอให้มีความสุขเลยเจริญพรเลยจ้ะเจริญพรเลยสาธุสาธุเลย
ค่ะสาธุค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทาง จากปู่สามเงานะคะแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะวันนี้ปู่เราก็มีแนวทางความฝันมาฝากค่ะพี่น้องคะแนวทางความฝันของปู่ค่ะ088 08แล้วก็88นะคะ คำนวณค่ะ258 271 21ล่าง77 57 58นะคะพี่น้องคะ สำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะฝันเห็นพี่ชายปู่แล้วฝันเห็นพี่ชายของปู่ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแต่โดนแล้วนะคะพี่น้องคะบัดนี้ฝันว่ากรอบรูปแตกออกมาเป็น2อันเนาะ อันนึงสิเป็นรูปบ่มีหนวดมีเคราอันนึงสิเป็นรูปมีหนวดมีเครานะพี่น้องคะปู่เราก็แปลเป็น20กับ40ก็เลยบ่ถูก FC ผู้เพิ่นดวงดีเพิ่นแปลเป็น24เพิ่นได้นะคะพ่อพี่น้องคะตามที่ปู่เราบอกสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตำลาวจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะแนวทางตำลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางจากปู่สามเงา แนวทางตำลาวเด้อค่ะ พี่น้องคะ จั่งใดก็อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ